หลังจากเก็บผลผลิตทุเรียนควรทำอะไร ก็เริ่มฤดูกาลใหม่แล้วนะครับสำหรับการทำทุเรียนในภาคตะวันออก เมื่อเก็บผลผลิตทุเรียนเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการฟื้นฟูต้น การฟื้นฟูต้นก็คือการบำรุงทุเรียน ซึ่งทุเรียนหลังเก็บเกี่ยวลูกไปแล้วนะครับ จะสูญเสียธาตุอาหารเป็นจำนวนมาก หากไม่มีการฟื้นฟูต้น หรือว่าทดแทนส่วนที่หายไป จะทำให้ทุเรียนออกดอกช้า และก็การพัฒนาของผลไม่สมบูรณ์ ส่งผลให้มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตในครั้งต่อไปล่าช้า ซึ่งหลักในการฟื้นฟูต้นนะครับ ก็มีดังนี้นะครับ ควรทำการทำความสะอาดโคนต้น และก็ควรมีการกำจัดวัชพืชก่อนทำการใส่ปุ๋ย เสริมอีกนิดนะครับ ในกรณีที่มีการใช้สารเพโคบิโลโซ ก็ควรที่จะมีการล้างสารก่อน โดยใช้ปุ๋ยเกล็ดที่มีไนโตรเจนสูงๆบวกกับฮอร์โมนจิบเบอเรลลิน เพื่อช่วยในการล้างสารเพโคบิโลโซน และก็กระตุ้นให้มีการแตกยอดแตกใบชุดใหม่เมื่อมีการกำจัดวัชพืช และก็ทำการคาดโคนรอบโคนต้นเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ใช้ฮิวมิก ซึ่งฮิวมิกจะช่วยในการปรับสภาพโครงสร้างของดินให้อุ้มน้ำได้ดี และฮิวมิกยังสามารถปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของดินได้ด้วย โดยใช้ในอัตรา พัน มิลลิลิตร ร่วมกับปุ๋ยทางใบสูตร สามสิบ ยี่สิบ สิบ ในอัตรา สามร้อย กรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ทำการฉีดพ่นลงดินทุกๆ เจ็ด วันจำนวน สาม ครั้งนะครับ สำหรับการให้ปุ๋ยทางดินจะให้ปุ๋ยทางดินที่เน้นไนโตรเจนสูงหรือว่าเน้นตัวหน้าสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตร สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ ในอัตรา หนึ่ง กิโลกรัม ก็เพื่อให้ต้นมีพลังงานในการเตรียมการแตกยอดใหม่ โดยใช้ร่วมกับปุ๋ยสูตรเสมอ ไม่ว่าจะเป็นสูตร สิบห้า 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 หรือว่าสูตร สิบหก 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 และใช้ร่วมกับปุ๋ยหมัก เพื่อช่วยปรับโครงสร้างของดินให้มีความโปร่ง อากาศถ่ายเทได้ดี โดยทำการใส่รอบทรงพุ่มในขณะที่ดินมีความชื้น และทำการให้น้ำตามทันทีหลังการใส่ปุ๋ยนะครับหลังจากนั้นนะครับควรทำการตัดแต่งกิ่ง โดยตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคกิ่งที่ทับซ้อนกัน กิ่งที่ติดโคนต้น เพื่อให้แสงแดดสาดส่องตั้งแต่ปลายมาถึงโคนต้น ในการตัดแต่งกิ่งนะครับ ก็เพื่อป้องกันการเป็นแหล่งสะสมของโรคแมลง และยังเป็นการกระตุ้นให้มีการแตกใบชุดใหม่ออกมาด้วย หลักในการตัดแต่งกิ่งก็ควรตัดแต่งกิ่งอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ อย่าตัดแต่งกิ่งเยอะ ยิ่งในช่วงนี้นะครับ มีสภาพอากาศที่ร้อนจัด จะทำให้มีการฟื้นต้นได้ยาก หลังจากการตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยนะครับ ควรมีการกระตุ้นให้มีการแตกใบใหม่ โดยใช้กลูโคส หกสิบ กรัม ผสมกับฮิวมิกแอซิด ยี่สิบ มิลลิลิตร ผสมกับพวกปุ๋ยเกล็ดสูตร สิบห้า สามสิบ สิบห้า หรือว่าสูตร สิบ ยี่สิบ สามสิบ ในอัตรา หกสิบ กรัม หลังจากนั้นนะครับ สิบถึงสิบห้า วัน ทุเรียนจะมีการแตกใบใหม่ และเมื่อทุเรียนมีการแตกยอดใหม่ในระยะที่เห็นปลายใบแดงๆ หรือว่าในระยะหางปลาทูนะครับ ก็ให้รีบทำการฉีดพ่นสารกำจัดแมลง โดยเฉพาะพวกเพลี้ยไฟ เพลี้ยไก่แจ้ และก็จากนี้ไปนะครับ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน ใบก็จะแก่และก็สามารถกระตุ้นใบชุดที่สองที่สามต่อไปได้นะครับ ในการกระตุ้นให้มีการแตกใบชุดสองชุดสามนะครับก็ทำการกระตุ้นให้มีการแตกใบใหม่เหมือนกับชุดแรก แต่ในบางส่วนนะครับจะทำใบชุดที่สองและก็ชุดที่สามเล็กกว่าใบชุดแรกเหตุผลในการทำใบให้มีขนาดเล็กกว่าใบชุดแรกก็คือเมื่อใบเล็กจะไม่ดึงอาหารไปไว้ที่ใบและก็อาหารจะถูกส่งไปที่ท้องกิ่งเพื่อเตรียมการออกดอกและก็ออกผลผลิต ในหลักการในการทำใบให้เล็กนะครับก็ต้องควบคุมค่า ซี เอ็น ratio หรือว่าควบคุมสัดส่วนของไนโตรเจนให้ห่างจากคาร์โบไฮเดรตโดยลดปุ๋ยตัว เอ็น หรือว่าปุ๋ยไนโตรเจนเพื่อควบคุมโครงสร้างของใบให้เล็กลงโดยใส่ปุ๋ยสูตรเสมอไม่ว่าจะเป็นสูตร สิบห้า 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 หรือว่าสูตร สิบหก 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 ร่วมกับปุ๋ยสูตรที่มีตัวหน้าต่ำกลางท้ายสูงอาจจะใช้ปุ๋ยเกรดสูตร สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด หรือว่าสูตร ศูนย์ สี่สิบสอง ห้าสิบหก ฉีดพ่นทางใบเพื่อกดโครงสร้างใบให้เล็กลง นี่ก็เป็นหลักการในการฟื้นฟูต้นสะสมอาหารเพื่อเตรียมต้นทุเรียนให้มีสภาพสมบูรณ์ในการเตรียมพร้อมในการออกดอกออกผลผลิตในฤดูกาลต่อไปนะครับ ซึ่งหลักการนี้ไม่ใช่สูตรตายตัวนะครับให้ทำความเข้าใจและก็นำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับสภาพสวนของตัวเองนะครับ